ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับพี่หมูอีกแล้ว ตอนนี้พี่หมูกำลังแปรงฟันอยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะ ตื่นเช้ามา แปรงฟันกันแล้วหรือยัง เพื่อนๆรู้ไหมว่า มาโรงเรียน หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว คุณครูจะให้เราแปรงฟันด้วยกันนะ แล้ววันนี้พี่หมูมีเพลงแปรงฟันมาฝากเพื่อนๆด้วย ไปฟังกันเลย
Little Monster Song.
แปรงฟันให้ฟองฟูฟูดูสิดูหนูชอบแปรงฟัน ที่ฟันนั้นมีเศษอาหาร ที่ฟันนั้นมีเศษอาหารเชื้อโรคบอกกันรีบมากินเร็วไว้ แต่พอมาถึงที่ปาก แต่พอมาถึงที่ปากเชื้อโรคงงว่าที่ฟันมันหายไปไหน และแล้วเชื้อโรคตกใจ และแล้วเชื้อโรคตกใจที่ฟันหายไปเพราะเด็กๆแปรงฟัน เย้ ฟันสะอาดแล้วจ้า แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา ไหนดูซิ มีเศษอะไรติดอยู่อีกไหม อีกรอบหนึ่งดีกว่า เอาละนะ แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา เป็นไงเด็กๆ สดชื่นปากไหม นี่แหละเราก็จะห่างไกลฟันผุแล้วนะ เย้ เย้ เอาล่ะ อย่าลืมแปรงทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะจ๊ะ เก่งมากทุกคน บ๊ายบาย
เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่า ในช่องปากของเรา มีเชื้อโรคและเศษอาหารมากมายเต็มไปหมดเลย งั้นเรารีบไปแปรงฟันด้วยกันเถอะ แต่เพื่อนๆอย่าลืม ถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เพื่อนๆแปรงฟันมาให้พี่หมูดูด้วยนะ เพราะพี่หมูอยากรู้ว่าเพื่อนๆสามารถแปรงฟันได้ด้วยตนเองจริงไหม แต่วันนี้พี่หมูต้องขอตัวไปแปรงฟันก่อนนะ เพราะว่ามีเชื้อโรคมากมายในปากเต็มไปหมดเลย ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม บ๊ายบาย